สวัสดีครับ โจฮักนะสารคามมาพบกับโจวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้สมุนไพรไปด้วยกันและทำการปลูกท่านผู้ชม วันนี้เป็นการลงพื้นภาคสนามนะครับ เรามาดูกันก่อนนะครับว่าสมุนไพรที่ผมจะต้องพูดถึงนี้ก็คือนะครับ สมุนไพร ว่านสารพัดพิษท่านผู้ชมมาดูใกล้ๆกันนะครับ อ่าอันนี้ออกรากแล้วนะครับ เพื่อที่เราจะลงแปลงนะครับอ้าวรากขาดแล้วนะครับ ไม่เป็นไร นะครับ อันนี้เพื่อที่เราจะลงแปลงนะท่านผู้ชมว่าเป็นอย่างไรนะครับ ทีนี้ผมก็จะมาพูดให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันว่า สมุนไพรชนิดนี้เนี่ยทำไมเขาถึงใส่ชื่อว่าว่านสารพัดพิษ แล้วว่านสารพัดพิษนะครับ มีคุณสมบัติและก็สรรพคุณในการที่จะแก้แมลงสัตว์กัดต่อยไม่ว่าจะเป็นผึ้งต่อแตนก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเป็นสัตว์ที่มีพิษนะครับ สารพัดพิษจริงๆท่านผู้ชม ทีนี้วิธีการใช้นะครับ วิธีการใช้เราจะทำอย่างไรนะครับ เราก็จะเอาใบนะครับ ใบสดๆอย่างนี้แหละท่านผู้ชม นะครับ เราก็จะเอาใบสดๆนะครับ มาขยำขยำทานะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน อ่ะมันกรอบนะครับ อ่าล้างมือให้สะอาดก่อนนะ อันนี้ผมสาธิตเฉยๆนะครับ ก็มาขยำเพราะว่าเขาจะมีน้ำนะครับ เขาจะมีน้ำอันนี้นะครับ อันนี้ก็คือมือผมไม่สะอาดนะ แต่ว่าต้องเวลาใช้ก็คือเอาใบไปล้างน้ำให้สะอาดก่อน แล้วก็มากดบริเวณบาดแผลที่ที่โดนต่อยโดนกัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอสรพิษต่างๆนะครับ ใช้ได้ทั้งนั้นท่านผู้ชม เป็นสมุนไพรที่นะครับหลายๆคนนะครับ ต้องมีไว้ประจำบ้านท่านผู้ชม ไม่ว่าจะอะไรก็เกิดขึ้นได้กับเราทั้งนั้นนะครับ สำหรับที่อุบัติเหตุไม่ว่าจะเป็นต่อผึ้งแตนก็แล้วแต่นะครับ ตะขาบแมงป่องนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นมดคันไฟหรืออะไรก็แล้วแต่บางคนถึงขนาดแพ้ไปโรงพยาบาลนะครับ ก็ใช้สมุนไพรว่านสารพัดพิษนะครับ ในการแก้ก่อนๆนะครับอ่ะผมจะก็จะมาปลูกให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเลยนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวโจก็จะมาปลูกให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะเนี่ย อันนี้เราก็ทำไว้ประมาณยี่สิบกว่าวันนะท่านผู้ชมมันก็จะออก อ่ารากอย่างนี้นะครับ อ่ะเราก็จะปลูกกันแล้วนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ลงไปเลยนะครับ ลงลงง่ายๆลงไปเลย อันนี้แปลงปลูกว่านสารพัดพิษนะครับ วันนี้โจก็นะครับได้ทำการนะครับ ปลูกลงแปลงนะครับ หลายๆแปลงนะครับ ให้หลายๆชนิดให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันว่าอาจจะเป็น มุมมองใหม่นะครับ เพราะว่าโอ้ย รากขาดแล้วไม่เป็นไร อืม อ่า นะครับเราก็จะทำการปลูกนะท่านผู้ชม อืม อันนี้อืม อ่ะเอาใหม่เอาสักตัวอีกตัวอย่างหนึ่งท่านผู้ชม เอาอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ อ่าบางทีมันก็ถูกรากเนาะ เราฉีกเลยก็ได้อืมนี่จะต้อง รากเขาจะไม่มีปัญหานะครับ บางทีเรากรีดมันก็ถูกรากท่านผู้ชม อันนี้รากก็มีแล้วนะครับรากมีแล้วนะครับ เราจะเอาเป็นตัวอย่างก่อนเดี๋ยวสายๆมาแล้วก็กินข้าวเสร็จแล้วก็ จะปลูกลงแปลงทั้งหมดเลยท่านผู้ชมเราก็จะถ่ายท่านผู้ชมได้รับชมกันอีก ครั้งหนึ่งนะครับ ในการใช้สมุนไพรนะครับต้องมีไว้ประจำบ้านนะครับ ก็คือขาดไม่ได้ก็คือว่านสารพัดพิษท่านผู้ชมจริงๆแล้วนะครับสมุนไพรมันก็มีหลากหลายตัวเลือกนะครับว่านแต่ละว่านนะครับโจก็จะมาให้ความรู้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยรู้หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็น นะครับ เพราะว่าถ้าโดนว่านตอดแล้วเอ้ยถ้าโดน อ่าแมลงสัตว์กัดต่อยแล้วเนี่ย ก็นะครับ ก็หาว่านกันละทีเนี้ยนะครับเพราะว่าไปไม่ถูกท่านผู้ชม นะครับ อันนี้ก็คือโจก็ได้ทำการ เดี๋ยวปลูกอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ สักตัวอย่างหนึ่งอ่ะ เราก็ได้นั่นแล้วนะครับ อืม ปลูกไม่ยากนะครับ ใส่ง่าย อืม นะครับดินยังชื้นอยู่ท่านผู้ชมเพราะฝนตกเมื่อคืนนี้อ่ะเราก็จะมาพูดกันในการจากกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ อีกอย่างหนึ่งเราก็จะมานะครับ อ่า ผมขอบอกได้เลยว่าเวลาคนเนี่ยโดนแมลงสัตว์กัดต่อยเนี่ยก็จะนึกถึงว่านชนิดต่างๆในการที่จะมาแก้อาการเจ็บปวดร้อนปวดแสบปวดร้อนนะครับไม่ว่าจะเป็นแมลงสัตว์กัดต่อยต่างๆผึ้งต่อแตนนะครับพวกสัตว์ที่มีพิษต่างๆไม่ว่าจะเป็นมดคันไฟมดตะนอยก็แล้วแต่ท่านผู้ชมและก็ตะขาบแมงป่องนะครับ เราจะใช้สมุนไพรว่านสารพัดพิษนะครับ อ่านี่นะครับ ซูมสักนิดหนึ่ง โอเคครับสวัสดีครับ